สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC คอหวยทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ แอดจะมาลงแนวทางรัฐบาลนะครับของ เจ๊นุ๊กมหาเฮงนะครับ เจ๊นุ๊ก บารมีมหาเฮงงวดที่ผ่านมา เข้าเลขอัดนะครับทุกคนคือ เจ๊นุ๊กมหาเฮงท่านให้อัดหรือว่าให้เม็ดเดียวคือ5005นะครับ เข้าบนตรงๆเนาะ ก็ FC ของเจ๊นุ๊กมหาเฮงนะครับมาตามต่อเลยงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนี้ ท่านให้เลข ฟัน1นะครับทุกคนรูด1มาดู วันนี้เจ๊นุ๊กเขาจะให้แม่นอีกไหม ท่านให้ฟัน1รูด1มีเลข3ตัวนี้6 1 7 6 0 7ชุด2ตัวก็มี1 9 1 8 1 5 2 9 2 0 7 0แล้วก็71นะครับทุกคนนะ ท่านให้บอกเม็ดเดียวหรือว่าอัดเน้นๆก็คือ71นะครับทุกคนเนาะ บารมีมหาเฮง FC ของท่านติดตามได้เลยครับจดไว้เลย มาดูอีก อาจารย์นี้เลย แม่น้ำหนึ่งนะครับแม่น้ำหนึ่งนี้หลายงวดแล้วนะที่ยังไม่โดนนะครับ ตำแหน่ง เจ้าแม่หวยสำหรับช่วงนี้ก็น่าจะเป็นเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับทุกคนมาดูแม่น้ำหนึ่งเลยงวดนี้ ท่านให้ ฟัน9นะครับทุกคน ฟัน9อันนี้ แม่น้ำหนึ่งให้แค่2ชุดนะครับทุกคนคือ64กับ92เนาะ ส่วน94กับ65นี่คือแอดเพิ่มเข้าไปนะครับทุกคนนะ จริงๆแล้วเลขมีแค่2ชุดนะคือ64แล้วก็92นะครับฟัน9นะแม่น้ำหนึ่งให้มานะครับทุกคน94หรือ65นี่คือแอดเพิ่มเข้าไปเนาะ โอเคนะครับFC ของแม่น้ำหนึ่งก็ ติดตามได้เลยนะครับทุกคน สำหรับแม่น้ำหนึ่งงวดนี้ถ้าได้เลขแค่2ชุดนะครับ ให้ไม่เยอะเนาะแต่ว่าแม่น้ำหนึ่งนี่ไม่โดนมาหลายงวดแล้วเนาะ ถ้าจะให้เล่น ช่วงนี้ก็คือเจ๊นุ๊กมหาเฮงนะครับทุกคนเข้าบ่อยนะ โอเคนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ มาดูอีกเลยงวดนี้10เลขดังขายดีนะครับอันนี้แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับทุกคนนะ โอเคเนาะแอดจะขึ้นให้ตัวใหญ่เลยนะครับ มี18นะครับทุกคน28 95 13แล้วก็71นะครับทุกคนแล้วก็มีอีก12 70 67 15แล้วก็04นะครับทุกคนนะโอเคนะครับ10เลขดังขายดีแม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับอันนี้ทุกคน อันนี้แอดก็ขึ้นให้เป็นตัวใหญ่นะเนาะฝั่งซ้ายมือแล้วก็ขวามือนะครับทุกคน มี18 28 95 13 71นะครับเลขขายดีนะเลขดังนะครับทุกคน แล้วก็มี12 70 67 15แล้วก็04เนาะ แอดก็ขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเลขดัง แม่จำเนียรลอตเตอรี่นะครับทุกคนนะโอเคเนาะ อันนี้ก็ งวดที่ผ่านมาแม่จำเนียรลอตเตอรี่นี้ น่าจะ มี5005นะครับทุกคนงวดที่ผ่านมานี้ แม่จำเนียรลอตเตอรี่นี้10เลขดังขายดีนี้เข้านะครับมี05นะครับตรงๆเนาะ เราก็มาลุ้นต่อนะครับงวดนี้ว่า10เลขดังขายดีแม่จำเนียรลอตเตอรี่นี้ มันจะมีเลขไหนที่ออก ที่เลขดังบ้างนะครับทุกคนก็ลุ้นต่อกันนะครับ ตามลุ้นต่อนะครับ มาดูอีก ท่านนี้เลยครับไอ้ไข่นะครับเลขเด็ดไอ้ไข่นะครับ เลขเด็ดไอ้ไข่ให้โชคนะครับทุกคน งวดที่ผ่านมานี่หลุดไปนะครับไม่เข้านะเข้าไหมทุกคนว่าเข้าไหมครับ มาลุ้นต่องวดนี้เลยเลขเด็ดไอ้ไข่ให้โชคนะครับ ท่านให้เลขชุด3ตัวนะครับอันนี้น่าจะชุด3ตัวนะ จะมี2ชุดเนาะเลขไอ้ไข่นะมีชุด3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างด้วยนะครับ เรามาดูชุด3ตัวบนนี้ ไอ้ไข่ให้โชคท่านให้906นะครับทุกคน906ตัดเล่น2ตัวก็จะมี0969แล้วก็06เนาะ แล้วก็รอชุด2ตัวล่างนะครับทุกคนเนาะโอเคนะ เรามาดูอีกอันนี้เลขเด็ด เลขเด่นเลขดังนะครับพ่อใหญ่วิทย์นะครับอันนี้ทุกคนนะ เด่นบนนะครับท่านให้เลข6กับ7เนาะ พ่อใหญ่วิทย์ท่านให้6กับ7นะครับเด่นบนนะครับ มี ชุด3ตัวนี้มี216นะครับ217 206แล้วก็207นะครับ ตัดเล่น2ตัวก็จะมี16 17 06แล้วก็07นะครับทุกคนนะ มาดูเด่นล่างบ้างเนาะ เด่นล่างนี้ของผู้ใหญ่วิทย์ท่านให้1กับ7เหมือนเดิม ข้างบน6กับ7ข้างล่าง1กับ7นะครับมี14 16 19เนาะ ส่วนเลข7นี่ได้74 76แล้วก็79นะครับทุกคนนะโอเคเนาะอันนี้ก็แอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากพ่อใหญ่วิทย์ด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคเนาะเรามาดูอีกเลขนี้เลยครับทุกคน เด่นหนองบัวนะครับเด่นหนองบัวนะครับทุกคนบน เด่นบนนะครับเด่นบนท่านให้เลข3ทุกคน มาดูชุด3ตัวเลยครับชุด3ตัวนี้ได้563 573นะครับทุกคน ตัดเล่น2ตัวก็จะได้63 73นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืม57ด้วยนะ57กับ56ด้วยเนาะ โอเคนะครับ อันนี้แอดว่าตัดเล่น2ตัวต้องตัดให้หมดนะครับทุกคน มี63กับ73ใช่ไหมแล้วเราต้องเอา65 56แล้วก็57 75เติมเข้าไปด้วยนะครับโอเคนะครับ เรามาดูอีก เลขเด็ดที่ดังที่สุดเลยครับตอนนี้ก็คือ หลักกิโลเฮียนนะครับ หลักกิโลเฮียนทุกคนว่าแม่นจริงไหมเขาบอกว่าเข้ามา7งวดซ้อนนะครับ7งวดซ้อนอันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเข้าจริงหรือเข้า ปลอมนะครับทุกคน เรามาดูงวดนี้เลยครับงวดวันที่17นี้นะ หลักกิโลเฮียนนี้ให้เลขอะไรบ้างทุกคนมาดู เริ่มจากชุด3ตัวเลยครับ079เนาะ079มาจากไหนครับทุกคนว่า079แล้วก็มีชุด2ตัวนะครับมี18 27อ๋อมันมี2ลักนะครับทุกคน ลักแรกนี่มี079 18 27มาดูลักบนนะครับลักที่2ก็คือ02กับ97 อ๋อ พอตัดเล่น2ตัวแล้วก็3ตัวทุกคนโอเคตามนี้เลยครับ มาดูอีกอันนี้ น้องเพชรกล้างวดที่ผ่านมาก็เข้าตัว กันนะครับทุกคนนะ อาจารย์แบงค์ท่านให้ตัวกันมาคือ50เนาะหมอก็เข้าจริงๆด้วยนะครับ เรามาดูงวดนี้เลยงวด วันที่16นะครับ ปิงปองของน้องเพชรกล้านี่ทุกคนซ้ายมือเลยได้เลข6กับเลข4นะครับแอดจะขึ้นให้นะครับ จับคู่ก็จะได้6 4 6 5 9 4แล้วก็95นะครับทุกคน อันนี้ เรามาลุ้นต่อนะครับ น้องเพชรกล้างวดนี้ท่านจะให้แม่นเหมือนงวดที่แล้วไหม เนาะโอเคนะครับ FC ของน้องเพชรกล้าแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลนะครับ ทุกๆสำนักเลยทุกอาจารย์ทุกเลขนะครับ ที่แอดนำมาลงทำเป็นคลิปก็แอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับFC ทุกท่านเนาะแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ FC คอยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามแอดก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับงวดนี้ก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคนเหมือนเดิมนะครับขอให้ถูกรางวัลเนาะ โอเคนะครับ แอดก็ จะสรรหาทุกอาจารย์นะครับทุกเลขเลย ที่เข้าบ่อยนะครับมาลงให้ FC ทุกท่าน ได้รับชมแล้วก็ได้ลุ้นต่อนะครับ ที่สำคัญก็ท่านไหนเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ กดติดตาม ข้างบนไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เผื่อว่าจะได้มีคลิปแจ้งเตือนท่านนะครับ เรามาดู เลขนี้เลยทุกคน กระดานดำนะครับ เลขกระดานดำนะครับ มาดูประวัติย้อนหลังดูบ้างนะครับ งวดวันที่1เดือน6ครับ เข้า90นะครับทุกคนเด่น9นะครับเข้า90นะ มาดูงวดวันที่16เดือน6นะครับเด่น7ในเข้า72นะครับมาดูงวดวันที่1เดือน7เด่น1นะครับเข้า16ข้างล่างตรงๆนะครับ มาดู งวดวันที่17กรกฎาคมทุกคนดู เด่น5นะครับ เด่น5นี่ดูดีๆนะ มี56 57 58แล้วก็59เนาะ ทุกคนคิดว่าเลขไหนครับ ถ้าให้แอดเล่นนี้56กับ59นะครับทุกคนนะ56กับ59หรือว่าจะเติมไปด้วย58ก็ได้นะครับ